ไส้ย่างแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หมักอย่างไรให้เข้าเนื้อไส้นุ่มฉ่ำไม่คาว ไม่ขม ไม่แห้ง ทำไว้กินกับแจ่วแซ่บๆ แล้วก็ข้าวเหนียวสักหน่อยฟินมาก นั่งกงกันยาวเลยงานนี้ เสิร์ฟพร้อมผักเคียงสดๆกรอบๆ น้ำลายสอไปเลยจ้ะ กดแชร์แล้วไปลองทำตามกันเลยนะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรก ใส่พริกไทยดำเม็ดลงในครก ใช้สากวนให้พอแตก จากนั้นโขลกให้ละเอียด ใส่กระเทียมไทย รากผักชี โขลกให้ละเอียดเลยจ้า เมื่อละเอียดดีแล้วนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนการทำความสะอาดไส้ ใส่ไส้ลงภาชนะผสม ตามด้วยเกลือ แล้วเราก็เริ่มถูให้สะอาดเลยนะ เกลือจะช่วยล้างคาวแล้วก็ล้างขมได้ด้วย คลุกเคล้าจนเกลือละลายไม่เป็นเม็ดก็นำไปล้างทำความสะอาดค่ะ ขั้นตอนการต้ม เทน้ำลงในหม้อ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เกลือเล็กน้อย ต้มจนเกลือละลายและน้ำเดือด ใส่ไส้ลงไปเลยจ้า เราจะนำไส้มาต้มก่อน เพื่อที่เวลาย่างจะได้ไม่ต้องย่างนาน นอกจากนั้นยังทำให้ไส้ไม่คาว เพราะว่าเราต้มกับสมุนไพรเรียบร้อยแล้ว ต้มไส้ให้สุกประมาณ 70% ก็ยกลงไปพักไว้ก่อนนะ ขั้นตอนการหมักไส้ ใส่สามเกลอที่โขลกไว้ลงภาชนะผสม ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาล เกลือ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีใส่ไส้ที่ต้มไว้ลงไป ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยจ้ะ ถ้ามีเวลาหมักทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่เครื่องหมักจะได้เข้าเนื้อนั่นเอง ถ้าไม่มีเวลาก็ไปเตรียมย่างกันเลย ย่างลงบนเตาถ่านยิ่งหอมอร่อยเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเตาถ่านจะใช้เตาไฟฟ้าก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ พอนำลงเตาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้สุกด้านหนึ่งก่อนนะ จากนั้นค่อยพลิกดู ถ้าสุกด้านหนึ่งแล้วก็พลิกอีกด้านได้เลยจ้ะ กลิ่นหอมน่ารับประทานมาก สีสันก็แซ่บเวอร์ น้ำลายสอสุดๆเลยจ้ะ เมื่อสุกดีก็พร้อมเสิร์ฟกับเมนูไส้ย่าง เห็นแล้วน้ำลายแตก เนื้อนี่ฉ่ำไม่ขมไม่คาวเลยนะ จิ้มกับแจ่วแซ่บๆยิ่งเข้ากัน ยาวๆไปเลยค่ะคืนนี้ กดแชร์ไว้ลองทำกันได้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ